นี่ไงคนนี้เลย
ไม่ใช่
มาสายด้วยวันเนี้ย
ฝากอะไรถึงเนท
เนทพี่พูดตรง ตั้งแต่พี่เกิดมา
พี่ค่ะตลอด
เฟิร์ส stream ถึงเน็ตดิ
พี่อะ พี่เป็นคนที่มีระเบียบมากนะเนท มาทุกครั้งอะเขานัดพี่6 โมงพี่มา6 โมง ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว
6 โมงเย็น
2 ทุ่ม 5 นาทีแล้วเนท พี่พูดตรงพี่ผิดหวังเนท เฮ้ย เนทมันเสียใจอะเนท จริง ไม่ได้อะเนทจริง เป็นไรนะนางเอก
อืม
จริงเหรออย่าเป็นเลยมาสายเงี้ยเนท เนทอย่าเหยียดพี่มากนะเนท พี่รอเนทอยู่เนท ปกติพี่ยืนแป๊บเดียวพี่ไปแล้ว2 นาที พี่ยังนอนรอเนทเนี่ยเนท
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนทหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
เนท เนทจำเลยเว้ย เนททิ้งให้พี่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงเนี้ย ที่นี่ไม่มีใครเลยเนท พี่คนเดียวเนท
ยืนนี่ไม่ใช่คน
เนท เนททำกับพี่ลงคอเนท
ดราม่าร้องไห้น้ำตาซึมละ
เนทไม่ได้เต้นลีลาเนททำขนาดนี้เลยเหรอ พี่รู้เนทอยากเต้นเนทใจเย็นดิ
เนทเราอยากเต้นกับนันอะ
จริงปะ
เนทอยากเต้นกับพี่โอ้โหคนละฝีมือเนท
เออ
พี่เนี่ย เท้าลนไฟนะเว้ยเท้าไฟอ่ะ
เท้าทนไฟ
พูดตรง อ่ะ เนทไปไหนอ่ะ
โอ้โห
ใช่เหรอไม่ได้เหรอ สัญลักษณ์ไงตัว V V เอ้ย W วูดี้วูดี้
วูดดี้
เราจะไม่เล่นเกี่ยวกับโรงเรียนสารไม่ได้ มันแปลว่าอะไรได้อีกอันเนี้ย
สี่
สี่ยอด
ไม่รู้
เก๋มาก
มีสองตัว
W
อยู่เลย
คืออะไร
เกิดทันปะจาก W คืออะไรจาก W คือใคร
ใครอะ
ใครหรอ
นักร้องสมัยก่อน
รู้จักเพลง
ที่ร้องกับหญิงอะไรคะ
หญิงพิธีการเหรอ
ตกลงมาพบกันจะกลับมา
เออใช่ใช่
ใช่
แต่จริงๆไม่ค่อยชอบเพลงเก่าเลย หัวสมัยใหม่
โอ้
แต่เราเพลงเก่าได้ทุกเพลงไง
คุยกับเนทนี่คุยเรื่องเพลงฮิปฮอป
อืม
เพลงแจ๊ส
ไหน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  sample ให้ฟังหน่อยดิ
แตงโมแตงโมแตงโม ชอบมาก เป็นแรกที่รู้จักเนสก็คือ
มันไม่เหมือน
เนสร้องแตงโม
ต้องให้เหมือนเนทนิดนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนเนสอาจจะต้องเป็นเพลงของเนสเอง
แตงโมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีลูกเอื้อน
เขาชื่อเพลงนะเพลงแห่งหัวใจ
เอาเลย เขาออกซิงเกิลใหม่แล้ว
เธอคือเพลงแห่งหัว ลิ้นมาเต็มเธอคือเพลง
ลิ้นมาชัดมาก
อะไรสักอย่างแต่รู้ว่ารู้แล้วแหละว่ามันคือเพลงรู้
ไม่อะช่วงอัดยังใส่เหล็กดัดอยู่
เบื่อมากเลยเบื่อ
ไม่ใส่เหล็กอยู่
อ๋อ
ช่วงอัดเพลงนั้น
เพลง
ใส่เหล็ก
เฮ้ยได้ใส่เหล็กตลอดนะ
ถอดแล้วไหมตอนนี้
ไม่ถอดแล้ว
ตอนนี้ถามแล้วเหรอจะไม่ได้
จะไม่ได้
ใส่ท่ออยู่
เราคุยกันแมนๆเราไม่ค่อยมองหน้ากัน
อืมเรามองอะไรกัน
ว่าไงเนส มองอย่างอื่นก็ไม่เจ็บ
ก็ไม่มี
เรียบเนียนเนสผู้หญิงเรียบเนียน
หน้าเรียบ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 ผิวดี
ทุกอย่างเรียบ หน้าเรียบผิวเรียบ ก็เรียบไปหมด
ยุบเลยยุบเลย
อย่างนี้แหละ
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ค่อยบางทีทักเนสก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าข้างหน้าหรือข้างหลัง ไม่ชัวร์
ฮัลโหลเนท
อย่า
เฮ้ยเนส
ยาง
ใช่
วันนี้มีใครเดินเข้ามาบ้างคะ
ใครเดินเนี่ยเดินกันหมดเลย
แบบเดิน จริงเหรอเห็นแมงสาบปะ
เอา
ไม่เดินตอนน้ำท่วมดี
เออ
น้ำลดแล้ว
เราจะหน้าหมดแล้ว
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
นี่เป็นแมนกลัวแมนสาบเหรอ
เออกู
ไม่กลัวไม่กลัวธรรมดาเลยนะ
เออ
เฮ้ยไม่กลัวแมงสาบได้ไงใช่ไหม
ไม่กลัวไม่กลัวจริงพูดตรง ใครเอามาเล่นนี่
อืม
ไม่แมงสาบ
เออ เดี๋ยวบอกให้เนทเอามา
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เน้นกลัวเลยวะ
กูจิ้งจก ใช่ปะ
ไปบอกเขาทำไม
เอ้า
โอ้นี่แหละ
อะไร
มือพิฆาต
เออ
จักรจี้
แต่กะจี้
ใช่ใช่ ใครไปดูไอ้นี่มาคะรียูเนียน
ไปกันหมดนี่แหละ
ไม่ไปค่ะไม่ไปได้ไง
เดี๋ยวยังไงฝากป้ายนั่นไปถือเนาะ
ไปนั่นไปถือ
แล้วก็เดี๋ยวถือป้ายเนทให้
อ๋อค่ะได้ ไม่ต้องเล่นคอนเสิร์ตถือป้ายเนทอยู่บนเวที
ไม่ถือป้ายเนท FC เนทนะคะ
อ๋อเป็น FC เนส
รักมันมาก
รักมันมาก
มันมาก น้องเป็นผู้หญิงคนเดียวที่สวยแต่ว่า ไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้อย่างนั้นแหละอย่ารู้จักกันมากกว่านี้เลย เนาะ เนท ทั้งเนททั้งไอซ์อะไรเงี้ยเวลาเต้นอะไรเงี้ยเราก็เห็นตัวตนเนาะ
อ๋อวันนี้ เขียนปากอยู่แน่เลย อืม
เต้นไม่ได้เลยอะตอนแสนดีคือแบบ เขาสอนท่าอะไรเราก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยเป็น ตอนแสนดี
เนททำท่าทะลึ่งมากเบื่อมาก
นันเรียบร้อย
ใช่ใช่จริงๆแบบเราอยู่ในกองเราอ่านหนังสือตลอดอะ
แมนมากเลย อ่านหนังสือตลอดหนังสืออะไรธรรมะ
ธรรมะอะไรเงี้ย ธรรมชาติของมนุษย์
ธรรมดา ธรรมชาติของมนุษย์ เฮ้ยไม่ใช่นะ
เนทมาเหรอคะวันนี้จำจริง
ไม่ใช่แล้ว เน้นไม่ใช่สื่อนั้นแน่เลยอ่ะ
ฮัลโหล
กลัวเน็ตกลัว
มาแล้ว กบกลับไปรับกบ
มาแล้วกบ
ดิ
อย่าดิ ชนเลยชนเลย
เออ
เฮ้ย
เข้านะเอา
เฮ้ย
แต่พ่อเนทนะพ่อเนท
พ่อเนสพ่อเนสพ่อเนส พ่อเนส
เฮ้ยทำไมเรียบร้อยเลยอ่ะ
ไม่ต้องให้พ่อเข้า
คนเมื่อกี้มันไหนวะ
ให้พ่อเข้าซ้าย
โอ้ยเข้ายากมาก
เออยากอ่ะพ่อ
ยาก
จับเป็นเลยอ่ะ
เนสกำลังงงอยู่
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อย เมื่อกี้นั่นเครื่องพอพ่อเน้น
ไม่หรอกตอนแรกยังไม่เห็นว่าเป็นพ่อหรือเป็นอะไร
อ่ะ เออเลื่อนไปถ่ายไปถ่ายไป
เอาบินเลยนันบิน
คน